สวัสดีครับทุกๆคน นะครับวันนี้เรามาพบกันในเกมนะครับ Ragnarok X Next Generation นะครับโดยตัวละครของผมนะครับอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Odin นะเซิร์ฟเวอร์ย่อยนะครับ Royal Instrument นะครับผม ตัวละครของผมคือ assassin นะครับเป็นตอนนี้เป็น Assassin Class นะครับเลเวลนะครับจะอยู่ที่ 60 นะครับผมเพิ่งเปลี่ยน job มาไม่นานนะครับ job ก็อยู่ที่ 7 ครับผมไอเทมส่วนใส่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นสีขาวเนาะเราไม่ผมไม่ได้เล่นไอเทมน้ำเงินเนาะเพราะว่าเวลาตีบวกมันตีบวกยากนะครับนี่ขนาดสีขาวผมยังตีไม่ขึ้นเลยครับผม
นี่ขนาดสีขาวผมยังตีไม่ขึ้นเลยครับผม
โดยส่วนใหญ่แล้วคืออันนี้ผมเป็นสายฟรีนะฮะถ้ามีเติมก็จะมีเติม King Pass นิดเดียวนะครับผมไม่ได้เติมเยอะมากนะครับเพื่อให้ได้ King Pass โอเคนะฮะอุปกรณ์นะครับเน้นไปที่สีขาวเลเวล40นะครับผมก็จะเป็นเพื่อเอาในส่วนของเซตนะครับ เซตของ เดรกนะครับผมเมื่อ monster หรือเป้าหมายเนี่ย HP ต่ำกว่า 30% เราจะได้ damage เพิ่มมากที่ 15% ครับโอเคโดยส่วนใหญ่ผมตีบวก4นะฮะส่วนที่บวก3เนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคือจะตีบวก5แต่มันแตกแตกแตกครับผมมันก็เลยอยู่แค่บวก4ครับดวงตี refine เนี่ยไม่ค่อยโอเคเลยนะฮะแต่เราไปเน้นที่อัปเกรดนะครับอัปเกรดส่วนใหญ่ผมก็จะอัปเกรดเกือบเพื่อให้ขึ้นเอาเพก3นะครับเกือบหมดยกเว้น talisman นะครับผมที่ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับเพราะมันใช้งบค่อนข้างเยอะเนาะ โอเคเรามาดูที่ status ของตัวละครนะครับผม ก็จะมีในส่วนของ P Attack นะฮะ จะอยู่ที่ 5,500 ครับผม ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ การที่แบบ Assassin เนี่ยจะ boost P Attack ขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้าง boost ที่จะ boost ยากมากพอสมควรเลยครับ เรามาดู status อื่นๆนะฮะ เนื่องจากผมเป็น Assassin มีดนะครับ ที่ไม่ได้เล่นสาย SPD นะครับ SPD ผมก็จะอยู่แค่น้อยนิดครับ ต่ำต้อยเลยเตี้ยดินเหลือ 73 นะครับ แล้วก็ไม่มีในส่วนของ Final ASPD นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใส่ Accessory หรือการ์ดที่เกี่ยวกับ ASPD เลยครับ โอเค นะฮะ แต่ผมไปเน้นตรงไหน เน้นค่า Haste ครับผม ค่า Haste คือค่าในส่วนของลด cooldown และลดการร่าย จริงๆแล้ว Assassin เนี่ยแทบจะไม่มีในส่วนของการ cast time หรือการร่ายเลยนะฮะอาจจะมี delay ท่า skill นิดนึงนะครับในบาง skill แต่ก็ไม่ได้เยอะมากครับ อีกอันนึงก็คือที่เน้นก็คือ Final นะครับ P-Pen นะครับผมนะครับหรือว่าเรียกว่าเจาะเกราะเนาะพอรวมกัน 2 อันนะครับผมเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่าตอนนี้ P-Pen ของเราเนี่ยเท่านี้เราสามารถเจาะเกราะได้ประมาณไหนนะครับก็คือ 38.5 นะครับบวกกับ 31 นะครับก็จะอยู่ที่ 39 เนาะเกือบเกินตกเลขแล้วครับผมอยู่ที่ 69 ครับ และก็อีกอันนึงที่ผมเน้นก็คือในส่วนของ P damage bonus ครับ P damage bonus นะครับ เป็นค่านะครับการคำนวณสุดท้ายของการคิด damage นะ ก็คือ Ash เนี่ย โดยส่วนใหญ่ skill มันก็จะมีแบบหลายฮิตบ้างนะครับ แล้วฮิตเดียวบ้างเนาะ เราก็ทำ P bonus มาให้มัน balance เวลาคำนวณกันเนี่ย มันจะคำนวณออกมาได้ damage ที่ค่อนข้างสูงกว่าการที่ทำไปค่าใดค่าเดียวนะครับผม P damage bonus ปกติผมอยู่ที่ 2,083 นะครับ แล้วก็นะฮะในส่วนของ Final P Damage Bonus จะอยู่ที่ 22%ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะพยายาม boost นะครับ Final P Damage Bonus อยู่นะครับผม คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการ์ดนะครับ เนื่องจากผมเป็นสาย skill ผมไม่จำเป็นที่จะต้องทำ ASPD อะไรมากนะครับผมก็เน้นเป็นในส่วนของ Damage เลยเป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็สายฟรีนะครับ เก็บตังค์ซื้อกันค่อยๆ ทยอยซื้อไปเรื่อยๆครับผม แต่เผอิญ Snake เนี่ยผม drop มาได้นะ ซึ่งช่วงนี้ผมบอทอยู่ที่ Snake นะครับ ก็พวกในส่วนของ Poison Enchantment เนาะ แล้วก็ผม drop Undead มาได้นะครับ หรือว่ามดนะครับผม ก็ใส่นะครับไปที่อาวุธครับ ส่วนอาวุธอีกข้างนึงเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเท่าไหร่เลย ไปเอาเป็นการ์ดที่มันได้มาตอนสุ่มหนังสือเนาะ ก็จะเป็นการ์ดธรรมดาธรรมดาครับ ซึ่งรอเปลี่ยนอยู่นะครับ นะฮะ อุปกรณ์สวมใส่ในส่วนของลำตัวนะครับ ก็เป็นการ์ดที่ได้มาฟรีครับผมเนี่ยสายฟรีก็ต้องฟรีล้วนๆเนาะ ล็อกเกอร์นะครับ แล้วก็นะครับ แมสอันนี้ก็ได้มาจากเปิดหนังสือนะครับ ยิ่งช่วงหลังๆไอ้ช่วงที่กิจกรรมมาเนาะ มันบังคับให้เปิดสุ่มการ์ดนะครับผมก็ได้มาเต็มไปหมดเลยรองเท้ายังไม่มีการ์ดใส่เลย โอเคนะฮะ ในส่วนของเครื่องประดับนะครับผมใส่โยโย่นะครับ อันนี้ก็ได้มาฟรีเหมือนกันนะครับผมเปิดได้ครับ โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อย drop
โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อย drop
นะ เปิดได้อย่างเดียวนะครับผม อันนี้ลดไล่ครับ โอเคนะครับผม แล้วก็วิตาต้านะครับผมนี่เก็บตังค์ซื้อครับ ราคาไม่แพงนะฮะ แค่ 200,000 เองในเซิร์ฟเวอร์ผมนะ โอเค ต่อมานะครับในส่วนของอุปกรณ์เครื่องหัวของเรานะครับผมนะตอนนี้ผมยังใช้หมวกคาฟ้าไปก่อนนะครับ เพราะบางทีก็ไปตี undead เนาะ แล้วก็เจาะรูแล้วเจาะรูมันใช้เพชรแดงต้อง 5,000 ก็เลยรู้สึกว่าใช้ยาวๆไปก่อนละกัน เดี๋ยวถ้ามันมีหมวกแบบติดเปอร์เซ็นต์P attack ขึ้นมาแล้วค่อยเปลี่ยนครับ นี้ผ้าปิดตานะครับผมกัน stun นะครับ แล้วก็ใส่เดทแพนตอนนะครับ อันนี้ซื้อมานะครับผม ราคาถูกมากก็เลยซื้อมาใส่ไปก่อนนะครับ มาดุก อันนี้ผมก็ได้ drop เอานะ นะครับเดนิโลนี้ผมก็ drop ครับผม โอ้โห drop การ์ดเก่งนะฮะ เล่นมาเนี่ย drop อยู่ราวๆประมาณจำไม่ผิดก็คือประมาณ 5 ใบครับ ดีที่ drop แล้วเป็นแบบอันที่ใช้เนาะ มันก็เลยแบบ ไม่ต้องขายออกไม่ต้องอะไรมากนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัว นะครับผม Enchant อาวุธเนี่ยกับเครื่องประดับผม Enchant Morlock นะเพื่อที่จะเอาในส่วนของ Attack ในส่วนตัวของผมก็คือการที่แบบจะเล่น Enchant แล้วไปใช้แบบ Strength ล้วนแล้วใช้เครื่องประดับ Strength อย่างเงี้ยมันใช้ทุนค่อนข้างเยอะมากเลยผมก็เลย ดูว่าอันไหนมันน่าจะ work กว่ากันก็คือผมไม่สามารถ boost Strength ได้เยอะขนาดนั้นแต่ถ้ามาคิดคำนวณแล้วเนี่ยถ้า Enchant ที่ level 2อ่ะของ Strength อ่ะมันก็จะน่าจะได้ประมาณถ้าจำไม่ผิดก็จะน่าจะประมาณ3หรือ4ประมาณนี้ป่ะเนี่ยเลเวล2มันจะอยู่ที่4ก็ได้ Strength แค่4ถ้าคิดเป็น Attack จริงๆมันก็ได้ Attack แค่8แต่ถ้าสมมติว่าเรามาใช้ของ Morlock เนี่ยเราได้ P Attack มาเลย 54% เอ้ยไม่ใช่ 54% ขอโทษครับ54ตรงๆนะครับของ Morlock มันจะเป็นแบบตรงตัวไม่ได้เป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะ ได้มา54ก็เท่ากับเหมือนเราได้ Strength เราต้องอัพ Strength ไปที่27นะครับผมอันนี้ผมยังไม่พูดถึงเรื่องโบนัสของการที่แบบว่าได้ Strength ครบ100ได้20ได้200ครบได้40อะไรอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสำหรับสายฟรีอย่างผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งถึงจะสามารถ boost นะครับ status ได้ขนาดนั้นตอนนี้ก็ใช้ในส่วนของ Morlock ไปก่อนครับผม นะเผอิญว่าผมทำพอนเทล่าเราได้ Dex มา12เนาะผมก็ค้างไว้ก่อนนะครับถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนจาก Strength จาก Dex เป็น Strength นะครับเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีเนาะในส่วนของ skill ครับ โอเคอันนี้ผมก็ได้ P Damage Bonus นะครับแล้วก็ได้ P Attack มานะครับส่วนเครื่องประดับผมเน้นที่ Haste นะครับผมที่ติดฟรีมาเพราะยัง <laughs> สุ่ม Haste ไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกนะส่วนใหญ่จะเป็น Haste หมดเลยนะครับ แล้วก็ Dex นะครับผม โอเคโดยรวมนะครับตัวละครก็จะประมาณนี้ครับถามว่าตอนนี้ตัวละครตีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง damage กันดูเนาะ พอนเทล่าไปสนาม ถามว่าเล่นแอดยากไหมผมบอกเลยนะตอนช่วงที่เป็น Thief เป็น assassin นะคือบอกเลยนรกแอดมากนะครับ
บอกเลยนรกแอดมากนะครับ
แต่ถ้าเทียบกับวีเทียบกับฮันเทียบกับอะไรพวกนี้ก็คือรู้สึกทรมานกว่าเยอะเลยครับ อย่างเราตีเนี่ยตีก็ตีธรรมดาใช่ไหมครับอาจจะมีแบบเคลือบพิษนะครับเพื่อทำให้แบบว่าอาวุธเนี่ยเวลาตีแล้วมอนติดพิษเนาะ นะครับผมแต่มันก็ไม่ได้แรงเท่ากับ แบบยิงแพ้ทางธาตุหรือว่าใช้ ธนูธาตุอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งมันจะง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับแล้วก็เราไม่ได้ถึกเท่าไหนนะครับถ้าหากเราโดนลุมเยอะๆเนี่ยตายง่ายๆเลยนะแล้วยิ่งมอนแบบชอบลุมด้วยอย่างมดอย่างเงี้ยตอนแรกๆผมไปตายบ่อยมากเพราะว่ามันพอตีตัวหนึ่งแล้วมันมาลุมเนี่ยก็คือแบบจบแล้วอะเราฆ่าได้ทีละตัวเราโดนอีก4ตัวตีฟรีอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับถ้าใครคิดจะเล่นแอดนะครับผมแนะนำว่าอาจต้องสร้างพ่อค้ามา support นะครับสักตัว2ตัวนะครับในส่วนของใบธาตุนะครับและส่วนของเซนีนะครับผมเพื่อที่จะประคับประคองตัวแอดหรือว่าสนับสนุนตัวแอดเนี่ยให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม ปัจจุบันนะครับสาย skill นะครับผมแบ่งนะครับ preset ของผมเป็น 3 อันนะครับผมอันที่ 2 จริงๆแล้วมันเป็น KVM เนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดู AOE ก่อนนะ อยากจะบอกว่าพอเปลี่ยน Ass Cross เนี่ยเหมือนได้เล่นใหม่ครับ เหมือนเล่นอาชีพใหม่เลยนะครับผม เนี่ยนะครับปาพิษนะครับผมยิงนะครับ Meteor นะครับโอ้โห skill รัวๆครับผม คราวนี้เรามาดู skill กันนะครับ เวลาเปลี่ยนเป็น Ass Cross ปุ๊บเนี่ย คือ skill Thief อะมันก็ถามว่าเยอะไหมมันไม่ได้เยอะมาก แต่ด้วยความที่ว่าผมชินกับตอนที่เป็น Ass เนาะ skill มันลงตัวแล้ว พอเปลี่ยนเป็น Ass Cross เนี่ย skill เต็มไปหมดเลย ยิ่งเป็นเราเป็นสาย skill อะเราอัพ skill เยอะมากนะครับผม โอเค skill หลักๆที่ผมใช้นะครับผม ถ้าหากว่าตอนเป็น Thief เนี่ย ตอนเป็น Ass ธรรมดานะครับผม ผมอัพนะครับในส่วนของ Ambush นะครับ ตัวนี้นะ เต็มนะครับผม Venom Knife เต็มนะครับ อันนี้เต็มนะครับผม และด้วยความที่เราเป็นสาย skill นะครับ ผมสามารถทำลดนะครับ cooldown ได้ที่ 18 ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ ก็จะสามารถอัพ Grim Tooth ได้ประมาณเลเวล4ซึ่งไม่ได้อัพได้เต็มเนาะ เป็นท่าหมู่ท่าเดียวนะครับ ที่แบบว่า ช่วยชีวิตได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ทั้ง stun 3 วินะครับ stun 3 วิได้ยินไม่ผิดครับผม stun 3 วิเลยนะฮะ ก็เวลามดมา 5 ตัว stun ไป 3 วิอย่างน้อยเราตีธรรมดาน่าจะตายประมาณตัวถึง 2 ตัวแล้วเนาะ โอเคนะครับ Venom Dart นะครับเป็นท่าที่แบบ สุดยอดมากสำหรับสาย skill เป็นท่าที่แรงที่สุดเท่าที่ตอนเป็น assassin จะสามารถทำได้นะครับผม นะฮะนอกจากที่มันแบบทำ damage แล้วเนี่ยมันยังทำให้ติดพิษ และนอกจากนั้นมันก็มีในส่วนของลดนะครับลด def นะครับของศัตรูได้ด้วย แล้วทำให้การฟื้นฟูทำธรรมชาติของศัตรูเนี่ยลดน้อยลงเวลาเข้า KVM ท่านี้เป็นท่าที่สำคัญมากสำหรับสาย skill นะครับ โอเค นะฮะ loop ของ assassin ตอนแรกๆก็จะเล่นแบบ stun ปา Venom Dart นั้นปา Venom Dart Hitting นะครับ แล้วก็ Rolling นะ โอเคงั้นอย่าลืมอัพ skill นะครับ 2 มือด้วยเนาะ แต่พอเปลี่ยนเป็น assassin นะครับผมเรามี skill เพิ่มมานะครับ ก็คือในส่วนของ Enchant Deadly Potion นะครับทำให้ธาตุพิษของเราเนี่ยมีค่าเพิ่มขึ้นถึง 20 นะครับผม แล้วก็ skill ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill เกี่ยวกับ damage ประเภทพิษหมดเลยนะครับ ทั้ง Venom นะครับ Spider นะครับ Demon Splasher นะครับผมแล้วก็ Meteor Assault นะครับ อันนี้ผมชอบท่านี้ตรงที่เวลาใช้ใน KVM มันสามารถทำให้ติดนะครับ ทั้งไม่ตาบอดก็ติดเลือดออก แล้วก็ติด stun รวมกับพิษของเราด้วยนะครับ และยิ่งเรา hitting แล้วใช้นะ โอ้โห โอกาสติดเพิ่มขึ้นมหาศาลครับ โอเค skill ที่ผมยังไม่อยากอัพเลยหรือว่ามันยังไม่แนะนำให้อัพคือ Mirror Image นะ กระโดดเข้าไปแล้วแบบอยู่นิ่งๆ 2 วิให้เขาตีเนี่ย มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับผม ตอนแรกผมเห็น เอฟเฟกของท่าคิดว่ามัน hitting อยู่ <laughs> ไปมามันไม่ hitting นะ คือโหโดนตีสบายเลยนะครับ ต่อไปนะครับ slash slash อันนี้เดี๋ยวพอเรามีอาวุธเงา มันจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งขึ้นมา คือการลดอัตราการ heal ของ monster หรือศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เรา slash เข้าไปนะครับ skill ที่ผมชอบที่สุดอีก skill หนึ่งคือ Soul Destroyer ครับผม อันเนี้ยคือแรงมากนะครับ ยิ่งแบบว่า เราอัพ DEX เยอะๆด้วยนะ โอ้โห ยิ่งแรงใหญ่เลยนะครับ ถ้าใครแบบ ทุนหนาๆนะครับ ปรับ status นะครับอาจจะเป็น Enchant Pon และ DEX ล้วนๆนะ คือมันจะคูณเป็นจำนวนเท่าอะครับ มันเลยรู้สึกเหมือนแรงมาก แต่ก็อย่าลืมทิ้ง P Attack ของตัวเองไปด้วยนะ โอเค นะครับผมเรามาดู skill กัน เรามาเช็ค skill กันนะครับผม อันนี้ preset อันนี้ของผมนะครับ จะ ใช้ในการฟาร์มนะครับ ก็จะทำให้ skill เนี่ยมันหมุนเร็วที่สุดได้เร็วได้ เพราะว่าบางทีเราอัพเต็มเนี่ยพอไปใช้ปุ๊บนะครับ ทีเดียวมอนตายก็จริง แต่กว่าจะใช้ skill ได้ครั้งหนึ่งก็คือนานมากนะครับอ่ะเรามาดูจากนี่ก่อนนะครับผมMeteor Assault นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผมเป็น3ฮิตนะครับ3ฮิตเนี่ยนับรองว่ามันมีผลกับในส่วนของ P โบนัสด้วยนะ P โบนัสมันจะเพิ่มเข้าไปแต่ละฮิตนะครับผม ท่านี้ก็เลยเหมาะกับการฟาร์มมากๆครับผม ต่อไปนะครับ Grim Tooth ครับผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 23,000 ก็เบากว่าMeteor Assault ประมาณ 10,000เนาะ โอเคนะครับพิษนะครับผมวางที่พื้นนะฮะมันจะอยู่ที่ประมาณ 5 วินาทีนะครับผมมันก็เด้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมยังไม่เคลือบพิษนะ เดี๋ยวเรามาดูตอน damage ตอนเคลือบพิษทีนึงนะครับ โอเค นี่ปามีดนะครับผม Venom Dust เราตัวนี้ก็ได้ ฟึบ นะครับผมจะอยู่ที่ 33,000 33,000นะครับผมแล้วก็ติดพิษนะครับ ครั้งละ 4,000 เนาะ โอเค ต่อมา Soul Destroyer ปึ้ง 47,000นะครับผม แต่ว่า 47,000 อันนี้ไม่มีทักษะของพิษติดมาด้วยนะครับ ก็ถ้าเทียบกับ Venom Dust ก็อาจจะเบากว่า โอเค ต่อไป Slash ขั้น 5 ปึ้ง 51,000นะครับผม โอเค เหมือนกับในส่วนของSoul Destroyer เนาะ ก็คือมันไม่มี damage เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม อันนี้นะครับ Venom Knife ซึ่งผมอัพที่ 10 นะครับผมก็อยู่ที่ 28,000นะ และจะมีVenom Special นะครับผม เราจะต้องนะครับ วางระเบิดพิษไปก่อน ฟึบ นะครับ ให้ขึ้นมาที่ 5 นะครับผม เราใช้ Venom Special ปึ้ง นะครับผม Venom Special ของเรานะครับผมก็จะทำ damage ที่ เป็นแสนเลย เพราะว่ามันมี 2 ตัวเนาะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ครับ คราวนี้นะครับผมมาบอก trick นิดนึงคือ skill เนี้ย อ๋อโทษครับ skill เนี้ยครับ มันไม่ใช่ว่ากดแล้วมันได้เลยแบบอย่างเดียวนะ เราจะต้องเนี่ยพอเราอัพปุ๊บเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้ ข้างล่างข้างล่างนะครับ Poison Enchantment นะครับ 30% 30% มาจากไหน อันนั้นคือ 20 นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าผมมี งูน้อยของผมนะ งูเขียวอีก 10 ก็เป็น 30 ครับผม แต่พอคราวนี้เราเคลือบพิษ หาดูนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะครับเป็นแบบผมแบกของน้ำหนักเกินเนาะเพิ่งไปฟาร์มมาไม่ได้เอาออกนะฮะ <laughs> โอเคนะครับเคลือบพิษปุ๊บมันจะมีทักษะเพิ่มขึ้นมา 2 อย่างนะครับ อันแรกคือของ Enchant Deadly Poison นะครับผม Enchant Deadly Poison นะครับก็จะทำให้ตนสามารถตีแล้วติด ทำให้สถานะของตนกลายเป็นธาตุพิษนะครับ อาวุธเป็นธาตุพิษ และทำให้ทำ damage ธาตุ Poison เพิ่มอีก 20%แล้ว Enchant นะครับ Enchant Poison นะครับผม เมื่ออยู่ในสถานะ Enchant Poison จะทำให้อาวุธที่อาบพิษเนี่ยติดนะครับ damage กายภาพธาตุ Poison อีก 40%ของ P Attack นะครับผม แสดงว่า P Attack ของ Add เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากเลย เพราะมันใช้ในการคำนวณค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อย่าลืมว่าทุกอย่างเนี้ยมันจะไปคำนวณกับในส่วนของ P Pen และ P Bonus แล้วก็ในส่วนของธาตุอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มันจะมีลำดับของมันอยู่นะครับ P Bonus คือสุดท้ายเลย นะ โอเค ไหนเรามาลองดู reset ก่อนนะครับ อันนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ skill slash นะครับผมปึ๊บ ก็ยังไม่ติดพิษ แต่ว่า damage เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหมื่นเลยนะฮะ เรามาดูที่ปาพิษนะครับผม ตอนนั้นเป็นฮิตละประมาณหมื่นนิดๆนะครับผม อันนี้ขึ้นมาเป็น16,000เนาะ โอเค นะครับ Smith Freedom Snatcher 2ตัวนะครับ อยู่ที่แสน โอเคเรายังเท่าเดิมอยู่ครับผม โอเค ถ้าหากเราเคลือบพิษนะครับ skill ที่เราจะเพิ่มขึ้นมา ก็จะมีในส่วนของ slash นะครับผมที่ damage เพิ่มขึ้นหลังจากที่เรา เคลือบพิษอุปกรณ์นะครับผม และการตีปกติของเรานะครับ จะกลายเป็นธาตุพิษนะครับ มันก็ตีแรงขึ้นด้วยครับ อันนี้คือทักษะสำคัญสำคัญนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ KVM เนี่ย ผมจะไม่อัพแบบนี้นะ ผมจะอัพนะครับ เต็มเลย Meteor Assault นะครับ ขั้นเต็มนะครับ เพื่อเอาในส่วนของนะครับทำให้ติดสถานะ ที่ 75%นะครับผม และเอาแบบ 75%นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า hitting ไม่ได้ hitting จะอยู่ที่ 25 เนาะ โอเค แล้วเอาในส่วนของ damage ครับ Soul Destroyer นะครับผม แผนว่าจะใช้เป็นขั้น 10 ไปเลยครับ ไม่รอที่เราจะทำแบบลด cooldown มานะครับผม นะฮะ แล้วก็นะครับ Roll Away นะครับผมอัพเต็มนะครับ Grim Tooth ผมอัพแค่1นะครับ Enchant Hiding นะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้สถานะของค่า Hiding ได้เนี่ยนานขึ้นนะครับ ทำไมต้องนานขึ้นเพื่อเราใช้ Ambush ครับผม ถ้าหากเราใช้อัพตัวเนี้ยเราบางทีเราอาจ เราจะสามารถทำ Ambush ได้ประมาณ 2 ฮิตนะครับ หรือว่า 3 ฮิตก็คือมันจะ stun เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1-2 ฮิตครับผม จากเดิมที่แบบว่าเราออกมาจาก Hiding แล้วเราต้องรีบจิ้มเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว สถานะทำให้เกิดการ stun เนี่ยมันน้อยลงนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าใน ใน KVM เนี่ย โอกาสหลบมันค่อนข้างน้อยมากเลยครับ ผมก็เลยเอาอันนี้ออกไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตอน Assassin ผมเอานี้เต็มนะ เพราะว่า free rate ที่ 10% ทำให้เราอึดขึ้นมาพอสมควรเลยครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของอัน up skill นะครับ สำหรับครั้งหน้านะครับ ผมจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับ Assassin ตัวนี้มาถ่ายทอดให้ทุกคนนะครับ ดูแล้วก็ trick การเล่นแบบเล็กๆ น้อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้เล่นในส่วนของ ROX Next Generation นะครับผมได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ได้อย่าง มีประสิทธิภาพกันมากขึ้นเนาะจะได้เวลไวๆครับ โอเคสำหรับใครที่เล่นแอดมินนะครับผมต่อติดตามทางช่องได้เลยครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ